ผมเห็นรีวิว Dark Speed ตัวนี้เนี่ย
มันดีมันไกล
ตามชื่อมันคือ Dark Speed แล้วหัวโคตรเท่
ตีปุ๊บเสียงนี่แบบรู้เลยว่าแบบเสียงเขามีเอกลักษณ์ของเขาเดี๋ยวมาดู ตามวงไป
เสียงนี่มีเสน่ห์มากเลยนะ
ใช่เสียงมันเอกลักษณ์อะเสียงมันจะไม่สนั่นเหมือนยี่ห้ออื่น
ผมมาชอบมากนะ feel ของ driver ผมว่าเป็น feel ที่ดีเสียงนี่คืออยากให้ทุกคนมาลอง
อุ้ย
อันนี้หลุด หมดแรงแล้ววะ
เร่งไปไหน
ชอบอะไรมันตรงไหน
สีชอบสีก่อน
สีอันนี้หรือชอบไปสีกับคนอื่น
สีและดีไซน์
สีแสวงทองไม่ใช่
จริงๆเพราะว่า driver ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมตอนนี้ มันตีหัวไม้สามนี่คืออย่างนี้เลยนะ โอ้ผมว่าเสียงอะบอกได้นะ
ใช่ผมชอบเสียงอ่ะ
อ่ะไหนลอง test เสียง ฮัลโหล test มะเขือ test มะขาม test นกกระจอกเทศ
เนี่ยตีไม่ดีแต่ตรงอะดูดิ
เออ ใช่
amateur อย่างเราเนาะผมแนะนำนะผมว่าแนะนำได้เลยว่า
มีโอกาสมาลอง
แอบอะไรแอบอะไรอยู่
นี่ซื้อกลับแล้วไฮบริดคอบล่า
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเลย
และนี่เราก็ถึงกันแล้วครับไอเฮียวินกับไอเฮียโต้งอยู่ไหน
เขามาถึงกันแล้วใช่
อ๋อเขาซ้อมอยู่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ CCK Golf Improvement Center นะครับ
ครับผม
อยู่แถวศรีนครินทร์นี่เองไม่ไกลไม่ไกล
กว้างขวางมากมาดูอาณาจักรของเขากัน
ไปเข้าไปดูกันครับ โอ้โห นี่ก็คือ
อุปกรณ์เพียบ
มีรองเท้า พัตเตอร์ ชุดกอล์ฟ แล้วตรงนี้ก็เป็นกรีนซ้อมนะ ใครอยากมาลองซ้อมได้เลย โอ้ยนี่
นี่ ยี่ห้อที่เราอยากจะลอง
ผมอยากลองตรงนี้มาก ผมเห็นรีวิวพอสมควรเลยว่า Dark Speed ตัวนี้เนี่ย
มันดีมันไกล
ตามชื่อมันคือ Dark Speed แล้วหัวโคตรเท่ คาร์บอนแบบด้านๆนะ ดำๆด้าน
แล้วเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
ๆอ๋อเหรอพี่
ตีปุ๊บเสียงนี่แบบรู้เลยว่าแบบไม่ใช่เป็นไม้ยี่ห้อตลาดที่เราได้ยินกันบ่อยๆเสียงเขามีเอกลักษณ์ของเขาเดี๋ยวมาดู
โอ้ยอันนี้ผมว่าจะเป็นเหมือนลิกกี้แล้วดิใช่ไหมพรีเซนเตอร์เขาคือลิกกี้ใช่ไหม
เอาถ้ามึ งลิกกี้กูก็ดิชัมโบนะ
เอ้ยโอ้โห
Call me Bryson man
ไปดูกันครับ เจอแล้วครับกับไอเฮียโต้งกับไอเฮียวิน
แล้วก็
แล้วก็เจอนี่คุณน็อต
เป็นเทพของคอบราที่เราจะมาดู เขาจะรู้เรื่องคอบราทั้งหมด
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณน็อตครับ
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับครับ
พี่น็อตก็เป็น specialist
ใช่ต้องวันนี้ต้องฝากพี่น็อตด้วย
ต้องแนะนำครับ
ฝากพี่น็อตแนะนำป้ายยาให้เพื่อนผมเสียตังค์นิดนึง
ถนัดเลย
แล้วผมขอเงื่อนไขเดียวตัดคอมให้พวกผมด้วย
margin ก็น้อยอยู่พี่ออม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ป้ายยาง่ายมากกอดเลียหัวนมหมอนวดหลับจะ
โอ้ย
คนละยาคนละยาแล้วพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
จริงเราเปิดไปแล้วนะแต่เราไม่ครบแก๊ง
เราก็เลยมาขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
งี้เรามาเจาะลึกกันก่อนดีกว่าคือเท่าที่ผมดูอะ Cobra มีหมดอย่างผมถือเหล็กอยู่มีเหล็ก
ครับมี driver
driver แน่นอนอะพี่โต้ง
ไฮบริดครับ
ไฮบริด
เป็นไฮบริด
มีหัวไปห้าครับ
แล้ว driver เขาก็มีหลายรุ่นฝากพี่แนะนำหน่อยครับ
ก็จริงๆหลักๆก็จะมี3รุ่นของใน driver นะครับ
ครับ
ก็จะแบ่งเป็นตัว LS
ครับ
แล้วก็LS เนี่ยก็คือตัว low spin นะครับตัว
ครับ
X ก็คือตัวกลาง
ผมขอเสริมนิดนึงตัว
ได้ครับ
low spin เนี่ยก็คือว่าสำหรับมือดีหน่อย
อ่า
มือกลางขึ้นบนหน่อย
ใช่ครับ
เพราะจะถือว่าคือมัน shape shot ง่าย แต่ว่ามันจะ
shape shot ง่าย
control ค่อนข้างยาก
ถูกต้อง
ถ้าเป็นมือระดับล่าง
แล้วก็จะต้อง require เรื่อง speed ของวงนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่มัน low spin มันจะฉีดนิดนึงถ้าวงจะไม่ถึงความเร็วไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่ลอย
ครับ ครับ ก็ดูง่ายๆคืออันนี้เขาจะดำล้วนไม่
ถูกต้องครับ
มีสีสันอะไรเลย
ถูกต้อง
คือตัวสำหรับมือโปรหน่อย แล้วก็มาตัวกลาง
ครับ ตัวกลางคือตัว X ขออนุญาตย้อนนิดนึงมันจะมีเรื่องของหมุดที่มันแตกต่างกันนิดนึงนะครับพี่อย่างตัว
ครับ
low spin เนี่ยมันจะมีหมุดอยู่ข้างหน้าตรงนี้2 ตัว
ครับครับ
แต่ตัว X เนี่ยมีตัวเดียวก็แปลว่าอะไรแปลว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ของตัว
ครับ
LS มันอยู่ด้านหน้าแต่ของเราเนี่ยก็จะอยู่กลางกับหลัง
ครับ
เพราะจะ
แล้วเหมือนทำตูดเด้งด้วยไหมครับ LS เนี่ยเหมือน CG เหมือน
ใช่ ทรง deep shallow กว่าเพื่อน
ก็คือมันจะฉีดหน่อยนะ
ทรงมันจะแบกอากาศดีที่สุดทรงนี้
ครับ ครับ
ครับพอมาเป็นตัว X เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องดึง CG มาด้านหลังเพราะว่าทรง shape มันเว้ามาด้านหลังเพิ่มก็จะทำให้บอลลอยง่ายขึ้นอันนี้สุดท้ายคือรุ่น Max
ครับ
รุ่น Max ก็จะเป็นรุ่นที่แบบ
หัวใหญ่หน่อย
เซต หัวใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าฮะโอเค
ใกล้เคียงกันแต่ว่าเขาจะเซตมาเป็น draw bias ก็คือน่าจะปิดนิดนึง
ชดเชยความผิดพลาด
ชดเชยความผิดพลาดได้ดีแล้วก็รวมถึงหมุดที่เขาย้ายจากตรงกลางลงมาด้านคอเพื่อให้หน้าไม้เนี่ย
ปิดเร็วขึ้น
ถูก
สำหรับคนตีออกขวา
ชอบเลย
ต้อง
ครับ
คือวินอ่ะชอบตีดอชอบให้คนอื่นมาตีดอมัน ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนดอนี่หมายถึงกระดอหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ <laughs>
ผมชอบตีหัวไม้แหกขวา
Okay.
อาจจะช่วยได้ตัวนี้อาจจะช่วยได้
แต่จะช่วยได้ใช่ครับ
ช่วยได้ช่วยได้จริงๆเพราะว่า driver ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมตอนนี้
ไม่ค่อยได้ใช้
มันตีหัวไม้สามนี่คืออย่างนี้เลยนะคือโค้งเข้าไฟมันเลยแต่พอ driver ปั๊บอย่างนี้เลย
หวังว่าวันนี้คุณวิน
จะตอบโจทย์ครับ
ลองอันที่
จะเจอเนื้อคู่
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยทีละตัวครับไป
ครับ
อ่ะมา และ
มา
สำหรับ Cobra
อันนี้เป็นตัว Max
Max นะ
ที่มันจะมีหมุดน็อตมาอยู่ตรงนี้
ตัว
ที่มึงชอบเลยก็คือไฟแบบไฟดอหน่อย
อ่า
มาลองกัน
ไม่
ยิ่งเล่นยิ่งน้อยอย่าเร่งดิ
อย่าเร่งอย่าเร่งโอเค
ตามวงไป
นี่มีเสน่ห์มากเลยนะ
ใช่เสียงมันเอกลักษณ์อะเสียงมันจะไม่สนั่นเหมือนยี่ห้ออื่น
นิดนึงนะ feel เป็นไง
ดีกว่านะ
ชอบอะไรมันตรงไหน
สีชอบสีก่อน
สีอันนี้หรือชอบไปสีกับคนอื่น
สีและดีไซน์
สีแสวงทองไม่ใช่
อ่า
เดี๋ยวทีนี้อยากให้วินลองตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัว standard ก็คือตัว
ตัวไหนครับ
X เนาะจะเป็นตัว
ใช่
Cobra Dark Speed ตัว X เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าตัว X แล้วจะชอบกว่าไหมแล้ว feel จะต่างกันยังไงบ้าง
นี้หัว ต่างกันนะหัวนี้เล็กลง
ตีตัวที่สองนะครับตัวแรกเขาคิดว่าเขาน่าจะทำผลงานได้ดี
ตัวที่สอง
แต่ดูแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดเรามาดูตัวนี้ดีกว่าผมเชื่อว่ามันทำงานตัวนี้ได้ดีนะ เนี่ยแค่เสียงก็ผ่านแล้วอะ
ทุบเหรอ
เนี่ยตรงเป๊ะดูดิ
เป๊ะ
ตรงเป๊ะ
เฮ้ย มากอะ ระยะไม่น่าเกลียด
ระยะใกล้เคียงผมไม่ห้าพวกเราเลยนะก๊อฟ
ชอบว่ะ
เฮ้ยต่างกันเบอร์2เบอร์ตีตรงไม่เป็นไรหรอ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ได้ อุ้ยอันนี้หลุด หมดแรงแล้วว่ะ
เร่งไปไหน
ความรู้สึกเป็นไง สำหรับตัว
นะ
Cobra ที่เป็น2รุ่นเนี่ย
จริงๆอ่ะถ้าเทียบกับหัวไม้ที่เคยใช้อยู่แล้วอ่ะ spin rate เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดตอนแรกอ่ะไปโอ้โห spin ไปถึง 3-4 พัน แต่มันมีช็อตที่ตอนที่ซ้อมอยู่อ่ะลงไปถึง 2,000
คืออย่างนี้ก่อนที่กล้องเราจะจับอ่ะ
ใช่
วินซ้อมมาทำผลงานได้ค่อนข้างดี
อืม
ดีกว่าไม้ที่มันใช้เยอะเลย
ใช่ ใช่
spin rate ลด
ใช่
carry ดีแล้วก็วิ่งพอสมควร
อืม
จบไหมคลิปนี้คิดว่าจะไปจบกับเคาน์เตอร์ไหม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
แต่ประเด็นคือตอนมันซ้อมอ่ะไอตอนเป็นที่ถ่ายอ่ะผลงานเขาไม่ค่อยดีเพราะว่าแรงหมดเดี๋ยวเรามาดูผลงานอีกทีโดยให้ก๊อฟลองตีบ้างดี
อ่า อ่ะลองดูลองดู
ตายแล้วโยนมาขนาดนี้ไม่โยนเผื่อว่ามันตีไม่ดีบ้างหรอ
ก็โยนต่อกูไง
เดี๋ยวผมจะลองนะตัวนี้คือตัว LS ตัว Low Spin เนาะมันจะอัดฉีดมันจะฉีดขึ้น
ตัว
มาลองหน่อยสำหรับ feeling แรกเลยนะที่ผมจดนะผมยังไม่ตีเลยนะ feeling แรกที่ผมจดผมรู้สึกว่า หัวนี่คือใหญ่กว่าสำหรับที่ผมใช้แต่สุดท้าย CC มันเท่ากันนะแต่นี่เหมือนกับว่ามัน
คือกระดองด้วยความกระดองมันอาจจะไม่แบนราบ
อันนี้คือ loft 9นะครับ
เสียงดีอ่ะชอบ
ดึงซ้ายไปหน่อยไหม
มัน speed
ดึงซ้ายไปหน่อยไหม
160โอ้ spin rate 1,600เลยอ่ะ รับได้ spin rate ดี
ประมาณนี้รับได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมจะลองตัว standard ของเขาดู แล้วเดี๋ยวจะให้บอก feeling ถูกมา แล้วผมมาลองอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือตัว standard แต่นี้จะเป็น loft 10.5 นะ <coughs> และอันนี้ผมไม่ได้ปรับลดอะไรเลย ซึ่งปกติอะผมตีอยู่ 9 ผมตีอยู่ loft 9 นะ อันนี้ลองก่อนว่าเป็นยังไง
อันนี้น่าจะเข้าบอลง่ายขึ้นพี่ว่า
น่าจะ
เสียงดีนะ
เสียงแบบ
คือเอาจริงๆนะส่วนที่พี่มองว่าผลงานอันแรกอะที่ทำได้ไม่ค่อยโอเคอะพี่คิดว่าเป็นเพราะการ
เอาเป็นว่าวันนี้เรามาลอง คือต้องบอกว่าก้านมันคือส่วนหนึ่ง แต่ feeling อะเรารู้ได้แน่นอนว่าเราชอบแบบไหน เข้าซ้ายไปหน่อยนะ
เนี่ย ball speed กลับมาสู่สภาวะปกติของกอล์ฟแล้ว
ผมบอกเลยผมชอบ feeling
นี่ spin rate ดีเห็นไหม
ก็ประมาณนี้สำหรับอันนี้ ซึ่งผมอะอยากให้พี่โนลองไอตัว LS
ครับ
ผมว่าพี่โต้งก็น่าจะชอบ
ผมขอลองตัวนี้ก่อนได้ไหมเพราะจะใช้ก้านตัวนี้อยู่แล้ว
ตัว Standard
อันนี้เป็นตัว standard นะเดี๋ยวลองดู
ว่า feeling
smash ไม่ดีนะแต่เข้าบอลง่ายมาก
ตัวนี้ ไม่เป๋
โอ้ผมว่าเสียงอะบอกได้นะ
ใช่ผมชอบเสียงอ่ะ
อ่ะไหนลอง test เสียง
ฮัลโหล test มะเขือเทศมะขามเทศนกกระจอกเทศ
เนี่ยตีไม่ดีแต่ตรงอะดูดิ
เออใช่แต่มันตรงทุกลูกนะพี่โนพวกเนี้ย
มันจะได้
เนี่ยเขาไม่เอาไง
พอแล้วนะ เอาไม่เอา
เขาไม่เอา
ไม่
เอาเขาชอบเข้าป่าชินกับการมีแคดดี้แล้วพาเข้าป่าไง
คือไหนๆอะผมขอลอง fairway wood หน่อยได้ไหม
ได้
คือผมมาชอบผม บ้านิดนึงว่า driver กับแฟร์เวย์ผมชอบใช้ยี่ห้อเดียวกัน คืออยากให้รู้สึก feel ว่าจริงๆ Cobra มี driver เหล็ก fairway wood ก็คือมีครบอะแต่นี้ดูเหมือนเป็น strong loft หน่อยนะ
เฮ้ยเหล็ก7 ball speed 137โอเคเลย
อีกลูกหนึ่งลองอีกลูกหนึ่งเป็นลอง feel ผมโอเคนะ feel ดี
Carry 192โอเคเลยนะก๊อฟปกติเหล็ก7ก๊อฟ carry อยู่เท่าไหร่
เหล็ก7ผมไม่ strong เพราะฉะนั้นผมจริงๆเบ็ดเสร็จอะ carry ไม่รู้อะแต่เบ็ดเสร็จคือ190อะ
งั้นไหนพี่ขอลองเหล็ก7เขาทีหนึ่งหน่อยสิ เฮ้ยแต่พี่ว่าเหล็ก7เขา
เฮ้ยแต่ feel นุ่ม
เหล็ก7เขาตีนุ่มง่ายไกลจริงเพราะว่าคือเหล็ก7พี่อ่ะพี่โมมามัน
นุ่ม
carry ได้200คือเราโมเราทำอะไรมาแต่เนี้ยมันก้านเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดแล้วเนี่ย
อืม
carry 200เหมือนกัน
อืม
แต่ทิศทางอาจจะไม่ดีต้องมาไอ้นี่ใหม่เอาเป็นว่าเหล็กเขาถือว่าระยะดีมากเลยนะสำหรับก้านเดิมด้วยครับ
โอเค
เหล็กผ่านพี่ว่าเหล็กผ่าน
ได้เลยเหล็ก
เหล็กโอเคเลย
นุ่ม feel นุ่มเดี๋ยวมาลองแฟร์เวย์หน่อย เดี๋ยวลองกันดูนะครับ อันนี้หัวไม้5นะเขาใช้ loft 18 เข้าบอลง่ายดีครับ เข้าบอลดี เข้าบอลง่าย feel ดีนะ ก็คือพี่โต้งจะลองไฮบริดนะครับ
ลอยไหม เฮ้ย
เฮ้ยผลงานดีว่ะ
ความรู้สึกว่าตีไม่ดีนะเนี่ย พี่ต้องลดพิเศษให้ผมอะ <laughs> จะซื้ออะไรเพิ่งขายไฮบริดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองตีไม่ได้
เดี๋ยวเรามาสรุปกัน
โหยอม
แล้วเราก็ลองกันเสร็จแล้ว
อืม
สำหรับ Cobra
เฮ้ยอะไรอะแอบอะไรแอบอะไรอยู่
นี่ซื้อกลับแล้วไฮบริดคอบล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเลย
โอ้โห ติดใจเลยเหรอ
ก็ไม่เคยตีไฮบริดไม่เคยตีแฟร์เวย์ได้เลย
คือผมเห็นในถุงเขาอะอย่าซื้อแฟร์เวย์มาใส่ถุงเสร็จไม่ได้ตีไม่ได้
ตีได้เลย
เอาออกอีกแล้ว
ขายออกจนเมื่อกี้เขาตีได้ผลงานดี
ดีเลย
ทุกลูกเลยตั้งแต่ตีมา
ปกติ 10 ลูกจะตีสัก3
จัดเลย
ลูกอันนี้แม่ง
ดีกี่ลูก
10 ลูกตีลูกเดียว
ดีลูกเดียวคงไม่ซื้อหรอก
ดีประมาณ 70-80% เลย
โอ้สุดยอด
ชอบเลย
แต่ผมมาชอบมากนะ feel ของ driver
อืม
ผมว่าเป็น feel ที่ดีเสียงนี่คืออยากให้ทุกคนมาลอง
เสียงเอกลักษณ์อะผมชอบ
ใช่ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนมาลองแล้วก็การเข้าบอลของแฟร์เวย์เนี่ยก็ง่าย
คืออย่างนี้ด้วยความที่วันนี้มาลองมันเป็นก้านที่ไม่ได้เป็นก้านที่ match กับเรามาก
มันไม่เป็นก้านเหมือนของเราใช่เราไม่ชิน
แต่ feeling หัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมตีมีความรู้สึกผมตีไม่โดนเลยสักอันแต่ผลงานที่มันชดเชยช่วยอ่ะแม่งอยู่แฟร์เวย์หมดเลยมันอาจจะสั้นระยะไม่ได้ดั่งใจเราแต่ว่า
ดี แต่วิถีได้
มันอยู่ที่ก้าน
แต่ Cobra ก็มีดีแค่ driver นะไฮบริดก็มี fairway wood ก็มีเหล็กก็มี
เหล็กด้วย
เหล็กพอพูดถึงหน่อยคือปกติเหล็กเจ็ดของผมเองอ่ะผมจะทำคือเรา fitting เราอะไรทำก้านโมมาทุกอย่างแล้วผมได้200
Carry
carry แต่ของเขาเนี่ยหยิบมาก้านเดิมๆเลยตีครั้งแรกเลยก็ carry 200แล้วยังไม่ทันฟิตยังไม่ทันอะไรเลยกอล์ฟก็เหมือนกันกอล์ฟก็ตีเหล็กเจ็ดเขาก็ carry 200ขึ้น
ใช่ใช่
ซึ่งผมว่าเหล็กเขามันโอ้โหมันได้ระยะ
ใช่
สำหรับเหล็กอะ feeling หน้าเหล็กตอนกระทบลูกอะ
นุ่มอ่ะนุ่ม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 
ดี ดี amateur อย่างเราเนาะผมแนะนำนะผมว่าแนะนำได้เลยว่า
อืม
ดี
Cobra เป็นแบรนด์ที่บางคนไม่ได้มอง
อืม
แต่อยากให้ลองก่อน
อย่างที่ผมบอกมัน underrate คนไม่ได้คิดถึงเพราะว่าในตลาดคนไม่ได้ซื้อกันเยอะแต่ถ้ามีโอกาสมาลอง
ใช่
สำหรับวันนี้ขอบคุณ CCK มากครับแล้วก็ขอบคุณ Cobra มากนะครับที่ทำให้เราได้มาลองและเปิดหูเปิดตานะ
อืม
แล้วก็เปิดโลกใหม่ว่า
ครับผม
ใช่
Cobra เนี่ย
ไม่ธรรมดาขอบพระคุณครับสวัสดีคร
ยังไงวันนี้สวัสดีครั
บ
สวัสดีครับ
ับ